อาเซียนอายุครบ 42 ปี ในวัน 2-3 วันนี้ใช่ไหมครับ
วันที่ 8 สิงหาคม
8 สิงหา
ครับ
พอดีเดือนเดียวกันเนี่ยก็เป็นวันเกิดของ นายกอภิสิทธิ์
ครับ
นายกอภิสิทธิ์แก่กว่าอาเซียน 3 ปี
ครับ
ท่านตรีคิดว่ามันช้าไปมันเร็วไปมันทำได้แค่นี้เองเหรอ
เพราะว่าตอนนั้น 30 ปีแรกเนี่ยมันเป็นการรวมตัวของ 6 ประเทศหลัก นะผมขอทวนซะก่อนว่าไทย มาเลเซีย สิงคโปร์ อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์และบรูไน
ครับ
นะครับ แล้วก็ถึงแม้ว่าจะมีความบาดหมางกันในเรื่องของอาณาเขตทางทะเลเรื่องดินแดน ไม่ได้นำไปสู่การสู้รบกันเพราะว่ามันมีครอบครัวอาเซียนคอยบอกกล่าวคอยช่วยกันไกล่เกลี่ยว่าอย่าทะเลาะเบาะแว้งกันนะฮะเพราะฉะนั้นผลสำเร็จของอาเซียนอันหนึ่งก็คือไม่ให้มีสงครามระหว่างกันมาเป็นเวลา 30-40 ปี กับอันที่สองสามารถที่จะร่วมมือกันได้เป็นชิ้นเป็นอันก็อย่างน้อยเราก็ได้แปลงสภาพมาเป็นคล้ายๆกับเขตเสรีทางด้านศุลกากรต่อกันคือ AFTA มีการลดภาษีกันวันนี้ก็เกือบจะ 100% แล้วว่าสินค้าที่ส่งไปมานั้น ไม่มีภาษีศุลกากร อันที่3ก็คือว่าเมื่อมารวมกันเนี่ยไอ้ความเป็นปึกแผ่นมันก็เกิดขึ้นโดยเฉพาะในช่วงที่ได้เวียดนามได้ตราทัพเข้ามายึดครองกัมพูชาเนี่ยเราทั้ง6ประเทศสามารถที่จะยืนหยัดต่อสู้กับภยันตรายของกองกำลังคอมมิวนิสต์เวียดนามในวันนั้นได้เมื่อเกือบ 20 ปีมาแล้ว แล้วเราสามารถที่จะรวมตัวกันไปต่อสู้ในเวทีสหประชาชาติจนเป็นผลสำเร็จทำให้เวียดนามต้องถอนทหารออกจากกัมพูชา และในที่สุดมันก็มีการเปลี่ยนแปลงกันมาอย่างใหญ่หลวงกัมพูชาก็มาเป็นประเทศที่มีการปกครองในระบอบประชาธิปไตยมีการเลือกตั้ง นะฮะแล้วหลังจากนั้นมาก็เวียดนามก็มารับเอาระบบทุนนิยมมันก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ 15 ปีที่ผ่านมานั้นเนี่ย เวียดนามก็ดีลาวก็ดีกัมพูชาก็ดีซึ่งกาลครั้งหนึ่งเคยเป็นคล้ายๆศัตรูกับโลกเสรีกับไทยเนี่ยเราก็กลายมาอยู่ในครอบครัวอาเซียนเดียวกันทั้ง
ครับ
10 ประเทศ
อืม